ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะที่ต้องใช้ยาต้านเกล็ดเลือดควรรู้เรื่องนี้ก็คือเรื่องที่ว่าผู้ป่วยและผู้ดูแลผู้ป่วยนะคะจะต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างเพื่อเอาไว้คุยกับคุณหมอค่ะเพื่อป้องกันปัญหาการแพ้ยาต้านเกล็ดเลือดเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะนี้ได้มีโอกาสดูแลผู้ป่วยท่านหนึ่งค่ะท่านเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันแล้วก็เพิ่งผ่านการใส่ขดลวดหรือสเตนต์มาผู้ป่วยที่ได้รับการใส่ขดลวดนะคะจะต้องได้รับยาต้านเกล็ดเลือดเป็นเรื่องปกติค่ะเพื่อป้องกันภาวะเส้นเลือดแดงอุดตันอันเกิดจากลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นในหลอดเลือดทีนี้มันบังเอิญว่าผู้ป่วยท่านนี้แพ้ยาต้านเกล็ดเลือดตัวนี้หนักมากแต่คุณแม่ของนี้นะคะก็ใช้ยาต้านเกล็ดเลือดตัวเดียวกันนี้ค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเลยยาต้านเกล็ดเลือดตัวนี้ชื่อว่าโคลพิโดเกลอาการที่ผู้ป่วยมีการแพ้นะคะก็คือเขาถ่ายออกมาเป็นสีดำค่ะเหมือนยางมะตอยเหม็นมากมีเลือดออกในดวงตาอ่อนเพลียอ่อนแรงผิดปกติมีรอยจ้ำๆสีม่วงเกิดขึ้นที่ผิวหนังไม่อยากอาหารแล้วก็แน่นหน้าอกซึ่งก็เป็นอาการที่ตรงกับที่ระบุไว้ในทะเบียนยาในส่วนของอาการข้างเคียงรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นได้นี่อยากบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะที่ใช้ยานี้แล้วจะเจออาการแบบนี้แล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณหมอแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของใครนี่มองว่าเราในฐานะเป็นผู้ป่วยอะค่ะหรือว่าเราเป็นลูกหลานที่ดูแลผู้ป่วยต้องพึงระวังและและหากเกิดอาการแพ้ยาเกิดขึ้นนะคะเราเนี่ยในฐานะผู้ดูแลผู้ป่วยเนี่ยควรจะต้องรีบพาผู้ป่วยไปพบแพทย์ทันทีหรือเร็วที่สุดเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะว่าตัวอย่างของโรคหัวใจโรคหลอดเลือดอะไรบ้างที่จะต้องใช้ยาต้านเกล็ดเลือด หนึ่ง โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สอง โรคหลอดเลือดในสมองตีบ สาม โรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตัน สี่ โรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายตีบอุดตัน ห้า โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบ AF หน้าที่ของยาต้านเกล็ดเลือดนะคะก็จะเข้าไปช่วยลดการจับตัวของเลือดเกิดเป็นริ่มเลือดในหลอดเลือดมาดูกันค่ะว่าเจ็ดข้อที่เราต้องพึงระวังต้องเตรียมข้อมูลเพื่อเอาไว้ใช้คุยกับคุณหมอมีอะไรบ้าง หนึ่ง ประวัติการแพ้ยาของผู้ป่วย สอง ปัจจุบันค่ะผู้ป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดออกที่ส่วนใดบ้างของร่างกายเช่นมีเลือดออกในกระเพาะอาหารมีเลือดออกในสมอง สาม ผู้ป่วยกำลังใช้ยาต้านเกล็ดเลือดอะไรอยู่แล้วบ้าง สี่ ยาที่กินอยู่ในปัจจุบันค่ะมีอะไรบ้างเพราะยาบางชนิดค่ะเมื่อไปทำปฏิกิริยากับยาต้านเกล็ดเลือดแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลที่ไม่โอเคกับร่างกาย ห้า โรคที่ผู้ป่วยเป็นอยู่ตอนนี้ในปัจจุบันนะคะเช่นว่าเพิ่งป่วยเป็นโรคไขกระดูกโรคตับโรคไตเป็นต้น หก ผู้ป่วยเพิ่งได้รับบาดเจ็บหรือว่าเพิ่งได้รับการผ่าตัดมาไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดเล็กหรือผ่าตัดใหญ่ เจ็ด กำลังตั้งครรภ์กำลังให้นมบุตรหรือว่ามีแผนที่จะตั้งครรภ์ แต่การหลีกเลี่ยงการแพ้ยาที่ดีที่สุดค่ะก็คือการไม่เป็นโรคนั่นเองถ้าเราให้ความสำคัญกับสุขภาพเราจะกลับมาดูแลสุขภาพของเราอย่างทันทีโดยที่ไม่มีข้อแม้ถ้ามีคำถามอยากสอบถามนี้เพิ่มเติมอยากพูดคุยกับนี้เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนิได้เลยค่ะ